คุณเป็นคนคิดบวก หรือเป็นคนที่พร้อมจะบวกได้เสมอนะ คลิปนี้เป็นคลิป pick a card นะคะ มีไพ่ให้เลือก 5 กองนะคะ ไพ่กองที่ 1 เป็นกระถางดอกไม้ ไพ่กองที่ 2 เป็นมือน้องแมว ไพ่กองที่ 3 เป็นดอกไม้สีโอรส ไพ่กองที่ 4 เป็นดอกกล้วยไม้ ไพ่กองที่ 5 เป็นดอกอะไร ดอกเยอบิร่าเหรอ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันเลย คุณเป็นคนคิดบวก หรือเป็นคนที่พร้อมจะบวกได้เสมอนะ ขอไพ่กองละ4ใบ ขอ3กองแรกนะคะ นี้ใช้สำหรับนี้ใบนี้อยากออกมา นี้อยากออกมา อีก2กองเนี่ยเราจะใช้สำหรับนี้ คุณเป็นคนคิดบวก หรือเป็นคนที่พร้อมจะบวกได้เสมอนะ ขอไพ่4ใบออกมาเองเนี่ยใบนี้ก็ออกมาเองนะก็มาดูกันเลยเนาะดูแบบสั้นๆแล้วก็ไม่มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณนะ <laughs> เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ดูสนุกสนุกขำๆนะ อย่าไปซีเรียสจริงจังอะไรนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะเอามาดูกันคนที่เลือกไพ่กองนี้กองกระถางดอกไม้ คุณเป็นคนที่คิดบวก หรือเป็นคนที่พร้อมจะบวกได้เสมอนะ <laughs> เดี๋ยวพลังงานของคุณเนี่ย มีการ transformation แล้วเนาะ เนี่ยไพ่ใบเนี้ย transformation มีการเกิดใหม่ในร่างเดิมแล้วเนี่ย เกิดใหม่ในร่างเดิมกลายเป็น Page of Wands แล้วตอนนี้คุณเนี่ยตอนนี้คุณเป็น <laughs> มีร่างใหม่ที่แบบว่าสดใสสวยงามเหมือนเด็กมีออร่าแบบเนี้ย มีแบบว่าเป็นคนแบบมองโลกในแง่ดีอะตอนนี้คุณอะเป็นคนที่แบบว่า ดูฟุ้งฟิ้งดู น่ารักอ่ะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าอ่ะ แล้วก็1เหรียญ Eight of Pentacles แล้วก็ไพ่ The Fool เมื่อก่อนคุณน่ะ เมื่อก่อนคุณพร้อมบวกเสมอนะ เนี่ย แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณคิดบวกมากเลย <laughs> The Fool อ่ะ คือคุณพร้อมที่จะแบบว่า จะพบเจออะไร คุณจะแบบว่า คุณ transformation แล้วอ่ะ คุณเกิดใหม่ในร่างเดิม กลายเป็นเด็กที่มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีความคิด ริเริ่มสร้างสรรค์ ตอนนี้คุณกลายเป็นคนนี้แล้วอ่ะ แล้วเนี่ย ตอนนี้คุณก็แบบว่า ค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินน่ะ คุณไม่บวกกับใครแล้วปัจจุบัน แต่เมื่อก่อนคุณพร้อมบวกมากเลยนะ เมื่อก่อนคุณเป็นแบบเนี้ย คุณดุมากเลยนะเมื่อก่อนนะ แต่ปัจจุบันคุณแบบว่า น่ารักมากอะปัจจุบันเนี่ย แล้วก็ สิ่งเนี้ย การที่คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีปัจจุบันเนี่ย มันส่งถึง ผิวพรรณของคุณด้วยนะ รูปร่างหน้าตาผิวพรรณของคุณน่ะ มันก็แบบ เปลี่ยนเป็นคนที่แบบว่า เปล่งประกายแบบดูเหมือนเด็กอ่ะ มีออร่าผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งอย่างเงี้ย เนี่ย หรือว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะแบบว่า <laughs> ใช้ชีวิตแบบ มาสารพัดอย่างไม่รู้ว่าคุณทำอะไรมาบ้างอะเมื่อก่อนน่ะ แต่ เล่นตามหัวข้อเนี่ย ก็คือ ถามว่าคุณคิดบวกหรือว่าพร้อมจะบวกได้เสมอนะ เมื่อก่อนคุณพร้อมบวกนะ แต่ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน แล้วก็คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดี มากๆในปัจจุบันแล้วตอนนี้คุณก็เป็น The Fool คุณแบบว่ามีจิตวิญญาณที่อิสระ <laughs> ตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณปล่อยวางอย่างเดียวเลยอะ คุณปลดปล่อย คุณปล่อยวางอย่างเดียวเลยอะ ประมาณว่าช่างมันเถอะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปเลย อะไรประมาณนี้ คือคุณจะปล่อยวางแบบประมาณว่า เราก็ทำหน้าที่ของเราไปอย่างเงี้ย มีงานให้ทำเราก็ทำงาน มีเงินให้เราบริหารจัดการเราก็ดูแลจัดการในเรื่องของการงานการเงินของเราไป หางานหาเงินของเราไป ทำงานทำเงินของเราไปให้มีความสุข แค่นี้ตอนนี้สิ่งที่เป็นคุณในตอนนี้นะ ก็คือก่อนหน้านี้คุณเคยเป็นคนที่พร้อมบวก แต่ตอนนี้คุณเป็นคนที่คิดบวกมากๆเลยอ่ะ ถึงขั้นแบบว่า <laughs> เป็นแนวแบบว่า แต่ว่าหลายๆคนก็จะมีความเป็นศิลปินอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ ในความเป็นคุณ คุณจะมีความเป็นศิลปินแล้วก็ค่อนข้างที่จะปล่อยวางมากๆในตอนนี้ไม่ว่าจะพบเจออะไร คุณก็จะให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางนะคะ ตอนนี้คุณไม่ยึดติดความโกรธความอะไรแล้วอ่ะ ตอนนี้คุณไม่ อย่างเนี้ย คือปล่อยไปเลยอะไรเงี้ย อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปเถอะอะไรเงี้ย พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิต มาดูคนที่เลือกเนี่ย มือน้องแมว ควีนถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญเนาะ Queen of Pentacles แปดไม้เท้า แล้วก็ Knight of Cup แล้วก็8เหรียญ ถามว่าคุณเป็นคนคิดบวก หรือเป็นคนที่พร้อมจะบวกได้เสมอนะ โอ้ ไพ่กองนี้ก็ ค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการหาเงินมากๆ คุณมุ่งมั่นกับการหาเงิน คุณแบบว่าสนใจแต่เรื่องการทำมาหากินนะ ไพ่ของคุณมันมีแต่เนี่ย <laughs> มีแต่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องแบบว่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ย การเดินทางไปทำมาหากินของคุณเนี่ย แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบว่าจิตของคุณน่ะ คือจิตของคุณมันเป็นจิตที่ละเอียดน่ะ ตอนเนี้ย8เหรียญเนี่ย ทำอะไรอย่างเงี้ย คุณจะแบบว่าคิดพิจารณาแบบ อย่าง ละเอียดมากๆอ่ะ ละเอียดรอบคอบมากๆ ในตอนนี้ จะ คิดจะพูดจะทำอะไร ตอนนี้คุณ คิดละเอียดถี่ถ้วนมากอ่ะ ในการทำงานเหมือนกัน ในการเดินทาง ในการใช้เงิน ในการใช้ชีวิตต่างๆ คุณจะละเอียดรอบคอบมากๆในตอนนี้นะ จิตคุณตอนนี้คือแบบว่า เป็น Knight of Cup เนี่ย คือแบบว่า คือมันมีความแบบว่า สบายๆ ชิลๆ อย่างเงี้ย คือแบบว่า คือคุณก็ ค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ดีนะ คุณแบบว่า คุณก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอะไพ่ใบแรกของคุณ ควีนถือเหรียญเนี่ย คือคุณก็มีจิตใจที่มั่นคงนะ มีจิตใจที่มั่นคงมากๆอ่ะ เปิดด้วยเหรียญแล้วจบด้วยเหรียญอ่ะของคุณนะ ดังนั้นคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจเย็นมากๆอ่ะ คุณตอนเนี้ย เนี่ยมี8ไม้เท้ามา แต่ว่ามันเป็น8ไม้เท้าในเรื่องของการทำงานนะ ความรวดเร็วฉับไวนี้ คุณ เอาไปใช้ในเรื่องของการทำงานน่ะ passion ที่คุณมี คุณเอาไปใช้ในการทำมาหากิน ในการทำงานทำเงินของคุณเนี่ย แล้วก็ในการใช้ชีวิตให้มีความสุขเนี่ย ประมาณนี้นะคะ แต่การที่คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตรงนี้ แต่เรามองว่ามันจะอยู่ในบริบทของคนที่มีศีลสมาธิปัญญาระดับสูงนะ เพราะว่าไพ่เปิดของคุณเป็นไพ่ Queen of Pentacles เนี่ย ไพ่ระดับ Queen เนี่ย เป็นคนที่ <laughs> แน่นอนล่ะ ระดับ Queen ถือเหรียญนะ ก็ไพ่ระดับ King ระดับ Queen น่ะ คือจะยึดหลักในเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกฎหมายด้วยนะ เนี่ยก็จะเป็นคนดีมีศีลธรรมนะ คุณเป็นควีนถือเหรียญ แต่เวลาคุณวางตัว คุณวางตัวเหมือนอัศวินถือถ้วยนะ คุณจะแบบว่าวางตัวเหมือนคนแบบ เหมือนอัศวินน่ะ วางตัวเหมือนคนธรรมดาทั่วไปอ่ะ แต่จริงๆคุณเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะ คุณเป็นระดับเจ้าของกิจการเนี่ย นะคะ คุณเป็นคนรวยนะเนี่ย ถามว่า <laughs> รวยมากน้อยแค่ไหน ถามว่ารวยยังไงเนี่ย อย่างน้อยอาจจะมีทรัพย์สิน ทรัพย์สินคืออะไร บ้านรถที่ดิน หรือว่าบางคนก็จะมีเงินสดด้วยนะ แต่ที่แน่ๆจะมีในเรื่องของ ทรัพย์สินหรือว่ากิจการงานเป็นของตัวเอง ระดับควีนถือเหรียญเนี่ย เรามองว่าคุณเป็นระดับเจ้าของกิจการนะคะ มาดูตามหัวข้อคุณเป็นคนคิดบวกหรือพร้อมที่จะบวกได้เสมอนะ คุณคิดบวกนะคะ ชัดเจนเลยว่าคุณเป็นคนที่คิดบวกนะคะ <laughs> นะ คิดบวกมากๆเลย Queen of Pentacles นะคะ เป็นคนที่ขยันนะ รวยแล้วก็ยังขยันทำไปเรื่อยๆ ทำแบบว่า <laughs> ขยันมากอะ รวยแล้วรวยขนาดเป็น Queen of Pentacles ยังขยันอยู่อีกอะ มันเป็น passion เนาะ passion แบบมีความสุขที่ได้ทำงานที่คุณรักอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นความสุขที่ได้ทำสิ่งนี้อะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณเนี้ย มาดูกัน คนที่เลือกไพ่กองนี้ คนที่เลือกดอกไม้นะ ไพ่สามถ้วย ไพ่ควีนถือไม้เท้า ไพ่ King of Swords แล้วก็ไพ่10เหรียญ โอ้ <laughs> มีแต่คนคิดบวกเข้ามาในช่องของเรา <laughs> ช่อง Amethyst Tarot เนี่ย มีแต่คน น่ารักเข้ามานะเนี่ย มีแต่คนเก่ง คนทำงานเก่งเนี่ย เนี่ย เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีตรงเนี้ย แล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ฮกลกซิ่วเป็นไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เปิดด้วยไพ่มั่งคั่งร่ำรวย ปิดด้วยไพ่10เหรียญด้วยอ่ะ ไพ่สรุปก็เป็นไพ่10เหรียญ ไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย <laughs> อันนี้อุดมสมบูรณ์ไพ่ใบนี้ นะ เนี่ย แล้วก็ ต่อด้วย Queen of Wands คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก เป็นคนที่แบบว่าสุขภาพจิตดีนะเนี่ย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็สุขภาพจิตดี ทำงานเก่งมาก มี passion ในการทำงาน เป็นคนที่มีไฟในการทำงาน เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงาน เป็นคนขยันขันแข็งนะ ระดับ Queen ถือเหรียญเนี่ยเป็นมืออาชีพในการทำงาน เป็น King of Swords เป็นคนที่ทำอะไรทำจริง พูดจริงทำจริงนะ โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะคุณนะ โอ้โห แล้วสรุปจบเป็น10เหรียญ คำตอบชัดเจนอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่คิดบวกนะคะ ไพ่10เหรียญ <laughs> คุณก็ โฟกัสอยู่กับเรื่องการทำงานของคุณนั่นแหละ อยู่กับ เพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่ดีของคุณอย่างเงี้ย อยู่กับการทำงานหาเงินของคุณเนาะ โอ้โห ขยันขันแข็งแล้วก็น่ารักด้วยอ่ะ นะ โอ้ ไพ่ใบนี้ สำรับนี้ ไม่ใช่ กองนี้ มาดูกันว่าคุณเป็นคนคิดบวก หรือเป็นคนที่พร้อมจะบวกได้เสมอนะ โอ้โห <laughs> คนมาดูไพ่ ช่อง Amethyst Tarot ทำไมน่ารักกันจัง ไพ่สวยมากอ่ะ Knight of Fire Queen of Earth อัศวินถือไม้เท้า Queen ถือเหรียญ Queen ถือเหรียญมาจากกองไหน <laughs> ไปแอบดูของเขาอีก เนี่ยไพ่กองเนี้ย น้องแมวก็เป็น Queen ถือเหรียญ <laughs> อันนี้ก็ Queen ถือเหรียญ แล้วก็7เหรียญ คุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ คุณเป็นคนที่มีความรักความอบอุ่นให้กับ กิจการงานของคุณหรือว่า สิ่งใดก็ตามที่อยู่ในความดูแลของคุณเนี่ยคุณจะดูแลอย่างดีเลยนะ ไม่ว่าสิ่งนี้จะเป็นอะไรก็ตาม จะเป็นลูกหลานจะเป็น คนรักคู่ครองจะเป็นอะไรก็ตามจะเป็นผลหมากรากไม้ที่คุณดูแลอยู่ก็ตาม มันจะเป็นอะไรก็ตาม เนาะ จะเป็นกิจการงานลูกหลานหรือคนรักคู่ครองยังไงก็ตามคุณจะดูแล ยังไงก็ตามคุณจะดูแลให้เนี่ยให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ให้ได้อยู่อย่างแบบสุขสบายอย่างเงี้ย นะ ให้ทุกคนได้อยู่อย่างสุขสบายและมีความสุขนะคุณจะดูแลอย่างดีเลยอย่างเงี้ย นะคะ โอ้โหคุณเป็นคน ที่คิดบวกหรือเป็นคนที่พร้อมจะบวกได้เสมอนะคุณเป็นคนที่คิดบวกแน่นอนนะคะอัศวินถือไม้เท้าเมื่อก่อนคุณก็ค่อนข้างที่จะใจร้อนอยู่นะ ไพ่อัศวินนี่ก็ไพ่ธาตุไฟอ่ะก็ค่อนข้างที่จะใจร้อนอ่ะเมื่อก่อนนะ แต่ปัจจุบันนี้คุณน่ะมีความแบบว่ามีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นน่ะ เนี่ย เป็นควีนถือเหรียญเนี่ยมีความมั่นคงทางอารมณ์แล้วเนี่ยแล้วความรู้สึกเนี้ยมันก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆคุณก็เหมือนเป็นการเพาะปลูกอ่ะเพาะปลูกคือคุณ ฝึกเขาเรียกว่าอะไร ฝึกจิตฝึกใจของคุณ ฝึกให้พฤติกรรมของคุณมันใจเย็นขึ้นน่ะ มันเหมือนกับผลไม้ที่คุณปลูกอ่ะคุณหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรลงไปในพื้นดินของคุณอ่ะคุณก็จะเป็นแบบนั้นน่ะนิสัยใจคอเหมือนกันเมื่อก่อนคุณเคยใจร้อนแต่ปัจจุบันคุณเป็นคนที่ใจเย็นเพราะว่าคุณฝึกที่จะทำสิ่งนี้ เพราะว่าคุณเปลี่ยนพลังงานมาเป็นระดับควีนแล้วไง เมื่อก่อนคุณเป็นอัศวินถือไม้เท้าอ่ะ แต่ปัจจุบันคุณแบบว่าคุณใจเย็นมากขึ้นคุณปรับเปลี่ยนพลังงานมาเป็น Queen of Pentacles Queen ถือเหรียญ คือตอนนี้คุณมาโฟกัสในเรื่องของกิจการงานที่คุณรักหรือว่าลูกของคุณหรือว่าอาจจะเป็นคนรักของคุณเป็นใครก็ได้ในชีวิตคุณที่คุณรู้สึกรักเขามากๆเลยอ่ะคุณก็เลยแบบว่าปรับเปลี่ยนพลังงานกลายเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นน่ะตอนนี้ความมั่นคงทางอารมณ์ของคุณมันก็นำพาความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย มันก็ทำให้คุณสามารถรอคอยเวลารอคอยความสำเร็จเหมือนเวลาที่คุณปลูกส้มแล้วรอให้ส้มมันเติบโต แล้ว ปัจจุบันนี้ ส้มของคุณก็เนี่ยมีหมากมีผลให้คุณได้ รอการเก็บเกี่ยวผลผลิตของคุณอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย เนี่ยคุณสามารถปรับ balance อารมณ์ของคุณได้อย่างดีแล้วในปัจจุบันนะคะ ในตอนนี้นะคะ โอเค คนที่เลือก ไพ่กองนี้นะ คุณสามารถปรับ balance อารมณ์ของคุณได้นะตอนนี้ มาดูกันคนที่เลือกดอกเยอบีร่า คุณเป็นคนที่คิดบวก อันนี้เป็นคนคิดบวกนะ ไพ่กองนี้คุณเป็นคนที่คิดบวกหรือเป็นคนที่ พร้อมจะบวกได้เสมอนะ ไพ่กองนี้ แรงจริงๆเลยเนาะ กล้องก็กระพริบเลยอะมาไพ่กองเนี้ย ยังไงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเค พอดีแบตใกล้จะหมดอ่ะเขาก็เลยแบบว่า หน้าจอก็เลยกระพริบนะคะอ่ะมาดูกันต่อว่าอ่ะรีบดูเนาะจะได้เสร็จ แต่ว่าไพ่กองนี้พลังงานค่อนข้างแรงอ่ะ เพราะว่ามีไพ่5ดาบเข้ามา โอ้โห ไพ่พลังงานค่อนข้างแรงนะ แล้วไพ่จบด้วย Eight of Fire เนี่ย แล้วก็มีThe Star เข้ามาด้วย คุณก็พร้อมบวก ยังมีพลังงานพร้อมบวกอยู่นะ ไพ่กองนี้นะ แต่คุณก็พยายามเยียวยาตัวเองนะ ดูพลังงานของคุณมันยังไม่ค่อยนิ่งนะ พลังงานของเนี่ย เนี่ยไพ่8ถ้วย ไพ่ถ้วยเสร็จ แล้วยังมาเป็น5ดาบ แล้วมาเป็น The Star แล้วมาเป็น1ไม้เท้า มันเหมือนพลังงานของ มันพลังงานมันสลับไปมา คือแบบยังไม่นิ่งอ่ะ พลังงานยังไม่ค่อยนิ่งอ่ะ ไพ่กองนี้นะ เท่าที่เราดูอ่ะ คุณเป็นคนที่คิดบวกหรือพร้อมจะบวกได้เสมอนะ ตรงนี้คือแล้วแต่ว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณหรือว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณตรงนี้นะ คือคุณยังไม่ค่อยนิ่งอ่ะ พลังงานของคุณยังไม่นิ่งเท่าที่ควรนะคะ แล้วมันไพ่จบของคุณมันเป็นเด็กถือไม้เท้าเนี่ย คือแบบว่า อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี <laughs> นะคะ คือแบบ สำหรับกองนี้ก็ บางทีคุณก็คิดบวกนะ คุณพยายามเยียวยาตัวเองอยู่นะ แต่บางทีคุณก็แบบว่าบางทีมันไฟตรงนี้มันก็ลุกพรึบขึ้นมานะ บางทีมันก็ กองนี้ก็พยายามเนาะพยายามที่จะ คุณก็พยายามอยู่แหละถ้าเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาคุณพยายามที่จะแบบ เนี่ยระงับยับยั้งตัวเองอยู่ไม่ให้แบบ ไปมีเรื่องกับใครไป อะไรกับใครอ่ะคุณพยายามที่จะอยู่ในพื้นที่ของคุณนะแล้วบางคนเนี่ย ก็มีโอกาสนะว่าคุณจะออกมาจากความรู้สึกแย่ๆนั้นได้แล้วอ่ะที่คุณเคยมีประเด็นมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครเนี่ยคุณถ้าใครเยียวยาตัวเองได้แล้วอ่ะตอนนี้คุณจะมาโฟกัสในเรื่องของกิจการงานของคุณนะคะตอนนี้ ถามว่าคุณเป็นคนที่คิดบวกหรือเป็นคนที่พร้อมจะบวกได้เสมอนะ เราขออ่านว่าของคุณเนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์นะคะเพราะตอนนี้ไพ่ของคุณมันจบด้วยไพ่ธาตุไฟนะ นะดังนั้นเราก็เลยอ่านประมาณนี้นะคะก็คือเป็นอ่านเป็นกลางๆไว้ก่อนนะของคุณนะ เพราะว่าไพ่มันไม่ได้เคลียร์เหมือนแบบว่าถ้ามันเคลียร์ทุกใบอย่างเงี้ยโอเคแต่อันนี้มัน ไม่ได้เคลียร์ทุกใบอะนะ โอเคสำหรับคนที่เข้ามาดู pick a card ในวันนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ